ผมเชื่อว่ายังมีอีกหลายๆคนที่ยังลดน้ำหนักด้วยการอดอาหารนะครับ บางคนอาจจะเคยกินวันหนึ่ง สาม สี่ ห้า มื้อหรือว่ากินทั้งวันนะครับ แต่พอเขาจะลดน้ำหนักเนี่ยเขาเลือกที่จะกินเหลือแค่วันละหนึ่งมื้อนะครับ และเขาเชื่อว่ามันดีและมันได้ผล วันนี้ผมจะลองมาถามแชทจปทดูว่า ถ้าผมจะลดน้ำหนักด้วยการกินแค่วันละมื้อเดียวเนี่ยสามารถทำได้ไหมนะครับ มาดูกันว่าเขาจะตอบว่ายังไงนะครับ เขาบอกว่าการลดน้ำหนักด้วยการกินวันละมื้อ หรือที่เรียกว่า one meal a day หรือ OMAD นะครับ สามารถทำได้ แต่ต้องระวังและวางแผนดีๆ เพราะแม้จะช่วยลดแคลอรี่ได้เร็ว แต่ก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียที่ควรรู้ก่อนเริ่ม อ่า ลองมาฟังดูนะครับ คนที่กำลังลังเลว่า เอ้ย เขามีคนหลายๆคนบอกว่ากินวันละมื้อเนี่ยมันได้ผล ข้อดีของ OMAD คือลดแคลอรี่ง่าย เพราะคุณมีโอกาสกินน้อยลง ซึ่งมันแน่นอน บางคนบางวันกินทั้งวันเลย หรือว่ากินวันหนึ่งแบบ สี่ห้า มื้อ พอเหลือมื้อเดียวเนี่ย มันไม่มีทางที่เราจะกินหนักเท่ากับเรากินวันหนึ่ง สี่ห้า มื้อแน่นอน ข้อที่สองคือกระตุ้นการเผาผลาญไขมัน คล้ายการทำ intermittent fasting อ่า ข้อสามคือใช้ชีวิตง่ายขึ้น ไม่ต้องคิดหลายมื้อ อันนี้เหมาะสำหรับคนขี้เกียจมากๆ หมด เหมาะสำหรับคนที่แบบไม่รู้จะกินอะไรวันหนึ่งอ่ะ เออ กินวันเดียวนี่แหละ แล้วก็ใช้ชีวิตเบื่อๆไปนะครับ แต่ข้อควรระวังเขาบอกมาสี่ข้อเขาบอกว่า หนึ่ง ร่างกายเนี่ยจะขาดสารอาหาร ถ้าไม่ได้กินให้ครบทั้งโปรตีน ไขมันดี วิตามิน แล้วก็อื่นๆนะครับ แล้วก็พวกแป้งด้วยเนาะ ข้อสองคือหิวจัดแล้วหลุด เช่น พอกินมื้อเดียวแล้วจัดหนัก หวานมันเค็มนะครับผม ก็คือไหนๆกูจะกินมื้อเดียวแล้ว งั้นก็กินแม่งทุกอย่างที่ต้องการเลยแล้วกันนะครับ ข้อสามคือพลังงานตกช่วงบ่ายถึงเย็น โดยเฉพาะถ้าทำงานหนักหรือว่าร่วมกับการออกกำลังกายด้วย ข้อสี่ ระบบเผาผลาญช้าลงในระยะยาว แค่ถ้าแคลอรี่ต่ำเกินไปเป็นเวลานานๆนะครับ ข้อนี้นะครับ ถ้าขยายความก็คือเราเข้าอยู่อยู่ในสภาวะของของจำศีลเนาะ ร่างกายก็จะรู้สึกว่าเอ้ย เรากินแค่นี้งั้นเราเผาผลาญน้อยมากๆแล้วกัน แต่พอเรากลับมากินเท่าเดิมเมื่อไหร่แล้วแล้วก็นะครับ นั่นแหละครับ คืออุปสรรคหนักเลย ปัญหาใหญ่คือเราจะเกิดภาวะโยโย่เอฟเฟกต์นะครับ และเขาบอกว่าถ้าจะทำ OMAD ให้ได้ผลปลอดภัยและยั่งยืนเนี่ย หนึ่งคือเราควรจะวางแผนมื้อนั้นให้ครบหมู่ เน้นโปรตีน เช่นอกไก่ไข่ เต้าหู้ผักบวกไขมันดี สอง เลี่ยงของหวานของทอดในมื้อเดียว สาม ดื่มน้ำเปล่ามากๆตลอดวันช่วยลดความหิว สี่ เสริมวิตามินถ้าจำเป็นเช่นวิตามินรวม ห้า ลองทำแบบ สองถึงสาม วันต่อสัปดาห์ก่อนอย่าทำทุกวันทันที และก็หกนะครับ ควบคู่กับการออกกำลังกายเบาๆ เช่นเดินเร็ว โยคะหรือเวทเบาๆนะครับ และนี่ก็คือคำตอบของแชทจปทนะครับ ซึ่งผมก็มองว่ามันเป็นคำตอบที่ได้ข้อมูลและความรู้ที่ดีเลยแหละ แต่ถ้าเกิดถามผมนะครับ ผมก็อยากจะแนะนำทุกคนว่าไม่ควรจะทำ OMAD หรือว่ากินมื้อเดียวเลย ถ้าเราไม่เคยผ่านการฝึกมาก่อน เช่น เราควรจะทำ สิบหกแปด สิบแปดหก ยี่สิบสี่ มาก่อน แล้วเราค่อยมาทำ ยี่สิบสามหนึ่ง และการทำ ยี่สิบสามหนึ่ง ที่ถูกต้อง เราก็ควรจะกินทั้ง พลังงานและสารอาหารให้มันเพียงพอต่อร่างกายในหนึ่งมื้อนะครับ มิเช่นนั้นนะครับ ถ้าเกิดเรากินมื้อเดียวแบบผิดๆกินน้อยเนี่ย ร่างกายจะขาดทั้งพลังงานสารอาหารนะครับ จะส่งผลต่อสุขภาพระยะยาวแน่นอน และพอเรากลับมากินเท่าเดิมเมื่อไหร่แล้วแล้วก็เราก็จะเกิดปรากฏการณ์ yoyo effect หรือว่าน้ำหนักตัวพุ่งดีดขึ้นมาแน่นอน